เจ๊ทำทุเรียนมา 30 กว่าปีแล้วค่ะ แต่ก่อนเป็นป่ายาง แล้วก็โค่นยางมา แล้วก็มาปลูกทุเรียน ปัจจุบันนี้สภาพอากาศแปรปรวน มีทั้งร้อน หนาว แล้ง ฝนชุก ก็เลยทำให้เราเนี่ยจัดการยากขึ้น
ทำทุเรียนมาประมาณ 25 ปีฮะเราก็ต้องมาดูอากาศเป็นยังไง ถ้าอากาศหนาวก็ไม่ค่อยติดติดก็ลูกไม่สวยพ้นรัดอ่อนไม่พ้นรัดอ่อนเนี่ยถ้าทุเรียนมันลูกโตเกินพ้นรัดอ่อนแล้วเนี่ยมันก็จะทรงสวย ถ้าไม่พ้นรัดอ่อนนี่ก็บางทีจะร่วงจะเบี้ยว
ก่อนนี้เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องปุ๋ยเรื่องยาเรื่องอะไรนะเห็นเขาฉีดผมก็ฉีดเห็นเขาพ่นผมก็พ่นแล้วพอดีไปร้านเขาให้หนังสืออะไรมาผมก็อ่านแล้วเอาเคล็ดลับตรงนั้น มาทำ
ได้รับมรดกจากคุณพ่อคุณแม่ฮะแปลงที่มะขามก็ทำมาประมาณเกือบ 40 ปีฮะและที่โป่งน้ำร้อนนี่ 22 ปีครับคือหลักๆเรื่องใบฮะใบรัดใบอ่อนพอรัดใบอ่อนปุ๊บมันก็จะเกิดปัญหาทิ้งลูกอย่างของหมู่เพื่อนๆผมส่วนใหญ่ก็หลุดกันเกือบหมดเลยครับจะมีแปลงของผมเนี่ยรู้สึกว่าจะดีกว่ากลุ่มเพื่อนๆหน่อยครับ
ก็ประกอบอาชีพทำสวนทุเรียนทำจริงๆจังๆเลยก็ประมาณ 13 ปี โดยส่วนตัวผมนะครับถ้าเราทำทุเรียนเชิงคุณภาพในการส่งออก ปุ๋ยมีความสำคัญนะครับมันมี 3 องค์ประกอบในการทำสวนที่จะเป็นปัจจัยนะครับคือ 1 ก็คือสภาพดินมันได้อาหารจากอะไรได้อาหารก็ได้จากปุ๋ย2นะครับก็คือฮอร์โมน3ก็คือน้ำน้ำเนี่ยมันพอเหลือใช้อยู่แล้วพื้นที่ตรงนี้มันมีแหล่งน้ำใหญ่พอสมควรนะครับฮอร์โมนเราก็หาได้จากบริษัทปุ๋ยยาต่างๆที่เราเสริมทางใบนะครับแล้วก็ทางดินบางคนมีความเชื่อว่าอินทรีย์แต่ว่าก็ต้องดูพื้นที่แต่ละพื้นที่ว่าตอบโจทย์ไหมแต่ปุ๋ยเนี่ยก็คือปัจจัยหนึ่งในองค์ประกอบการทำสวน
พี่ใช้ผลิตภัณฑ์ของโซตัสมานานแล้วเนาะพอปุ๋ยฟูจิเทคเข้ามาพี่ก็กล้าใช้เลย
ใช้ปุ๋ยยาของโซตัสมาก่อนโซตัสมาเปิดปุ๋ยตัวนี้เราเป็นปุ๋ยซัลเฟตด้วยก็เลยมั่นใจฮะลองใช้ดู
ปีแรกผมก็ใช้ไปไม่กี่กระสอบผลมันก็แลใช้ได้นะมันก็แลโอเคนะปีที่แล้วผมใช้ยาวเลย
คิดว่าได้ผลแล้วก็สังเกตจากช่วงรัดใบอ่อนด้วยแล้วมันไม่สลัดมันก็ติดคาอยู่ก็เลยบอกคนงานว่าอย่าเพิ่งสอยจนลูกมาได้ประมาณ60 วันเลยก็ต้องสอยออกเพราะมันไม่หลุดคิดว่า ไว้วางใจเลยปุ๋ยตัวนี้ฮะมัน เราคิดว่าใช้แล้วดีฮะยอมรับเลยของบริษัทโซตัสนะปุ๋ยฟูจิเทคฮะ
อันดับแรกก่อนเลยนะครับมั่นใจในแบรนด์ของโซตัสถ้าออกอะไรมาหรือมี product อะไรมาต้องเป็น product ที่ค่อนข้างจะดีและมีมาตรฐานผมก็จะถามว่าฟูจิเทคดีกว่าคนอื่นยังไงดีกว่าตัวอื่นแบบไหนแล้วซัลเฟตของฟูจิเทคกับซัลเฟตที่อื่นแตกต่างกันยังไงก็ได้คำตอบจากน้องมาเลยทำให้เรากล้าที่จะลองใช้แล้วอีกอย่างคือส่วนสำคัญก็คืออย่างที่พูดแต่ต้นมั่นใจในแบรนด์ของโซตัสเป็นอันดับแรกครับ
พี่ใช้สูตร 16 ก่อนนะ 16 เสมอ ช่วงฟื้นบำรุงต้นตามด้วย 2578 ช่วยดึงใบ
สูตร 15 5 20 นะถ้าใช้ตอนผลเล็กๆแล้วก็ใช้น้อยหน่อยผลรัดอ่อนแล้วก็ใช้เยอะเต็มที่ได้
ครั้งแรกๆผมก็เติมไม่เยอะนะต้นละ3 กรัม 4 กรัมมือพอลูกมาโตพ้นไปอ่อนทีนี้ผมใส่ไม่ยั้งเลย
ผมหว่านต้นละ10 กำมือ 10 กำมือก็ครึ่งกิโล แล้วก็ทีนี้ก็นับไปเลยประมาณ 15 วัน ไม่เกิน 20 วันต่อครั้งหว่าน 4 ครั้ง และครั้งสุดท้ายอ่ะครั้งระหว่างครั้งที่ 3 กับครั้งที่4อ่ะห่าง 20 วันเนี่ยแล้วก็ของผมว่าต้นนึงก็ 22 ปีของผมไว้ต้นนึงนะมันจะมีระหว่าง 100 ถึง 130 ลูกครับ
ฟูจิเทคก็โอเคนะครับเม็ดปุ๋ยกำลังดีไม่ใหญ่ไปและไม่เล็กไปนะครับการหว่านมันก็หว่านง่ายแล้วที่สำคัญคือมันเป็นเม็ดสีขาวนะครับเวลาหว่านไปแล้วในดินเนี่ยเราเห็นว่ามันทั่วหรือยังไปได้ไกลขนาดไหนได้ครบวงรอบหรือยังมากไปน้อยไปน้อยไปเราก็เติมได้การละลายของเม็ดปุ๋ยผมว่าอยู่ในช่วงกำลังดีคือไม่ละลายเร็วเกินไปแล้วก็ไม่ละลายช้าจนเกินไป
ประทับใจมากเลยค่ะ ใส่ไปแล้วละลายดีไม่มีตกค้าง ใบรัดดี ผลผลิตได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นค่ะ
อ๋อมันทำให้ผลผลิตเนี่ยมันลูกมันจะสวยขึ้นแล้วก็เนื้อเก่งแล้วก็ผลผลิตเนี่ยจะแก่ทันราคาตลาดแก่ก่อนกำหนดหน่อยๆ
ลูกมันแลขยับไหมไม่ขยับเราก็ต้องเติมไปอีกแต่อันนี้มันคือใส่ไปแล้วลูกมันขยับแบบปิดหูปิดตาปุ๋ยส่วนมากจะมีกากตกค้างแต่ตัวนี้รับประกันเลยไม่มี
ประทับใจเลยครับเนี่ยหว่านไปแล้วพอเหวี่ยงน้ำปุ๊บมันละลายไวมันไม่มีเหลือกากเหลืออะไรไงผมเคยได้เต็มที่นะไม่เกิน70 ตันแต่ปีเนี้ยผมกะไว้ว่าเลย2 แปลงได้อยู่ประมาณ100ได้ครับมันเพิ่มขึ้นมาเกือบ30 ตัน
ชาวสวนนะทุกคนเนาะลองใช้ปุ๋ยฟูจิเทคดูที่พิสูจน์แล้วลองใช้แล้วมันดีคุ้มค่าจริงๆค่ะ
ถ้าไม่เคยใช้ก็ลองดูสักแปลงนะฮะ ผมใช้แล้วผมมั่นใจมากครับ
อยากจะให้เพื่อนๆกลุ่มชาวสวนด้วยกันมาทดลองใช้ปุ๋ยของบริษัทโซตัสของฟูจิเทคครับ
ถ้าเรามั่นใจและผลผลิตเราออกมาได้ดี คำว่าขาดทุนหรือว่าไม่คุ้มค่ามันไม่มี คุ้มค่าแน่นอนครับ